Right here. Right here.
Placing sentry.
Scanning ahead.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาแล้วนะฮะ
เรากลับมาแล้วนะครับ เรากลับมาดูกันต่อ
มาแล้วครับ transition
เรากลับมาดูครับ มาแล้วฮะตอนนี้เป็นสกอร์ยังไงครับ เป็นยังไงฮะ
โอ้ยฝั่ง
สีเหลืองนะ
เอ้ยผม
สีเหลือง
เหลืองครับผม
นำฮะและสีเขียว
นำไป 12-5
ไม่นะตอนนี้ต้อง transition
ครับ นะฮะน้องเบบกระโดดกระโดดนะกระโดด
อุ้ยยังไงฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยอุ้ย
โอ้
อุ้ยแย่ฮะเริ่มแย่ฮะ
เฮ้ยประธานสีใจเย็นครับ ประธานสีประธานสี
สีร้อนเลยฮะ
ร้อนเลยฮะ
ไอ้แต่ถ้าสมมติ13 12ก็โอเค
No charges left.
เฮ้ยเอามา
นานนาน
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
น้องเบบคมกิบฮะ
เขาจะเก็บสี่หรือเปล่าฮะ
น้องแบ๊บ น้องแบ๊บ
น้องญี่ปุ่นน้องญี่ปุ่น
น้องญี่ปุ่นฮะ เก็บสี่บะหมี่เกี๊ยว
นั่นชายสี่หรือเปล่าฮะ
ขอโทษ
<laughs> อะไรกันครับเนี่ยตั้งแต่
ตอนนี้ไลฟ์กลับมาแล้วนะ ใช่ป่าวะ
<laughs> เออกลับมาไอเนี่ยกลับมาแล้ว
น้องจะทำตึงทำไม
สวัสดีครับ
เอาละ
อุ้ยยังมีน้องที่ติดตามรอดูอยู่นะ
โอ้ไม่น่าเชื่อจริงๆฮะ
ไม่เชื่อ
น้องไม่ชอบเล่นแรงกันเหรอ
น้องญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเก็บ3หรือเปล่าแล้วก็ชนะ win นี้ไปครับ ทำอะไรทุกอย่างฮะ
เอาทางสีม่วงนะ
ทำอะไรสักอย่างฮะ
ก็ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกลับมาดูอีกครั้งนึงนะเมื่อกี้ขอไปครับมันหลุด
หายไปเลยฮะ
หายไปเลยฮะโอ้หมายถึงเน็ตหายฮะสติ
ครับผม
ครับผมหายไปหมดแล้วฮะ
เสียงก็หายอุ้ยหายน้องคาโคล่าเก็บ
ตึงอยู่ดีเกมก็ตึงน้อง
ตึงจุดจัดภาพมันคุ้นๆไหม
สีเหลืองฮะถ้าชนะอีก6 win นี่ก็
สีเขียว
มาสีเหลืองอะ yellow อะ
สีเหลืองไม่ใช่นะครับ สีเหลืองพูดผิดครับ สีเขียวฮะถ้า win อีก6ตานี่เท่าสีเหลืองแล้วก็ต่อ overtime ฮะ
ผม sit up เก่งนะทุกคน
ครับผม
ครับผมและ transition sit up แล้วนะฮะ
ถ้าสิ
ผมงงไปหมดแล้วฮะ
ตอนนี้กูงงมึงอีก
เอาครับมาฮะเริ่มเกมครับน้องญี่ปุ่น
ใครอยากเห็น คอมเมนต์นะฮะ พิมพ์มาได้เลยนะฮะ
ผมกดเองดีกว่าครับ
ครับผมดีมากครับ
น้องมิก
เอ้า
เราจะเปลี่ยนทำไมฮะจังหวะเข้าไฟ
เราจะเปลี่ยนทำไมครับโอ้โหเอ้าทำไมไม่โดนอ่ะ
โอ้โหย
แม่งงงกระสุนกันแล้วครับทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงฮะ
เอา
เอ้า
แฟดเพื่อนตัวเอง
เอาทางสิทธิ์ทำอะไรสักอย่างฮะทางสิทธิ์ทำอะไรสักอย่างครับ
อ่า
สติหลุด
อุ้ยเหลือ2 กับ 5นะ2 กับ 5นะยังไงอ่ะ
ครับผม
ยังไงดีนี่
ฮะทานสิต้องไอ้นี่หรือเปล่า
เฮ้ยตำโอ้โห
รอดอหรือเปล่า
โอลิเชลิอุ้ย
อุ้ย โอลิเชที่บอกโอ้โ
โอ
ทาสิ
้
ห
โง่เนาะ
เมื่อกี้โอลิเชลิจัดไปถึง2หัว
โอ้โห
ต้องเรียกว่าคม
คมกริบเลยครับจังหวะนี้
ครับผม
น้องก็โทรเหรอ
น้องบอกเซให้ครับ
เฮ้ยเสียหายครับ
แม็กอินลาฟนะ
เซให้ครับ
เสียหายครับ
น้องอ่านชื่อหน่อยครับ
เอามาฮะ คนไหนฮะน้องนา
<coughs>
ตะกูเว้ยโอ้โห
นาดานาดากูเวน
น้องนาธานด้วยกันครับพี่ขอเรียกน้องนาธานด้วยกันเนาะ
น้องนาธาเนาะ
แล้วน้องนาธานก็เป็นอะไรกับน้องโนโทน
นาตาธานาตาชา
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นาตาชานะ
อันนั้นอเวนเจอร์นะ
ครับผมฮะ
ครับผม
เกมจะเริ่มแล้วฮะ
ครับ ตอนนี้ฮะ
เว็บ เดิน
เป็น full buy ของทั้งสองฝั่งแล้วแผ่แม่เบี้ยมาครับของโอลี่เชอริฟ
กลาง เว็บเดินกลางแล้วอุ้ย
ทำข้อสอบนะโอ้จังหวะนี้
ยังไงโอลิเชลิ
เหมือนจะสวย เหมือนจะสวยสวยหรือเปล่ามองเห็นไหม
อุ้ย อุ้ยถ้ายิงเมื่อกี้นี่กด
ไม่เห็นโอ้โห
report เลยนะครับ
กดแฮกครับผม
ถ้ายิงแบบเมื่อกี้ผมกด report เลยนะ
เอ้ยยังไงเห็นยังเห็นไหมเห็นเห็นเถอะเห็น
ยังไงฮะ
เห็นเห็น
จะเห็นหรือเปล่าโดนย่อยไปเรื่อยๆนะครับน้องเบฟโดนย่อยไปเรื่อยใน
เห็น
ulti ของไวเปอร์ครับ
โอ้ยร่างกายปวด
แล้ว
อุ้ยเลือดเหลือ1ฮะ
โอ้โห
น้องเบฟ
น่าตื่นเต้น
ฮะตื่นเต้นอะไรครับเนี่ย
ฮะแล้ว
มาฮะมาฮะอย่าบอกนะจะฮิว
โอ้โหดังไปครับดังไป
โอ้เหลือ5 2 50
ครับผม ว้าตึงมากครับ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยน้องนิวฮะสะบัดโดนหัวไปแต่ไม่ตายครับ
แต่ไม่ตายครับ
อุ้ยต้องโดดหลบฮะโดดหลบ
น้องเขากระโดดเลย healing over here
yes sir อะไรครับเนี่ย
<laughs> ไม่มันพูดไงมันพูดนะ
อ๋อครับผม
เป็นสกายนะที่ช่วย
และน้อง
ฮิลเลสไป ครับผม
มิงยังเหลืออยู่ฮะยังไงฮะ
แต่น้องยังไม่เข้า site เลยครับ
13จาน
แล้วเหมือนสีแดงเนี่ยต้องรีบเข้า site แล้วครับมาอยู่ที่
อีก 20วิ 20 วิแล้วกด
site A ครับ ยังไง
อุ้ย
น้องเบฟอุ้ย
อุ้ย
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อุ้ย
ตอนนี้นัว
แพนจะทันหรือเปล่า
น้องเบฟตุ๋ย
แบบเก่ง
น้องเบฟเอาหลัง
เอาทันฮะ
โอ้โห
อุ้ยก็แพนทันแล้วอุ้ย
โอ้โห trade กันไป trade กันมาโอลี่เชอริฟ
อุ้ย จะจบหรือเปล่าครับในวินนี้
จบ จะจบไหม จบไหม อุ้ยเอ้า Heroes never die อุ้ยโอ้โหเป็น
จะ อุ้ยอ๋อเป็นทีมของสีเหลือง
เกมต่อไป
ที่
ต่อไปเราจะเล่นกันแค่3เกมนะใครได้3ก่อนชนะเลยโอเคป่ะ
เป็นฝั่งสีเหลืองที่ได้วินไปนะตอนนี้
เวลามันจะไม่ทันแล้วน้องขอโทษว่ะ3เกมใครชนะเลยนะ
จบกันไปแล้วมีเกมพิเศษครับ
ก็ ไม่ใช่ครับเป็นเกมสุดท้าย
เป็นเกมสุดท้ายนะครับเป็นเกมสุดท้าย
ที่เป็นเกมตัดสินครับแต่ว่ามันเป็นกฎใหม่
ใช่ ใช่เรียกว่า เล่นกัน 3 เกมครับ
ครับผม
ใครได้ 3 เกมก่อนนี่ก็ win ไป
ครับ
เหนื่อยนะฮะเหนื่อยนะฮะ
ก็ที่ต้องบอกเหตุผลก่อนว่าที่เป็น 3 เกมเนี่ย เพราะว่าเวลาเนี่ยมันจำกัด
กระชั้นชิด
แล้วว่าเราจะต้องมีพิธีปิด
ใช่ต้องมีพิธีปิดด้วยงั้นไม่ได้ฮะจะเริ่มในอีก 3 2 1แล้ว
ใครก็ได้เอาสักแบบ
ก็
บินนะบินนะบินนะ
โอเคครับ
ฝั่งนั้นจะบุกหรือจะรับฝั่งนั้นจะบุกหรือจะรับ
ก็ค่อนข้างที่จะ
นี่
อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง
ผมปวดนะฮะตอนนี้ปวดหลังนะฮะ
ใครได้สามก่อนชนะเลยนะตามนี้นะ
เล่นกัน3ตานะครับ
จะเริ่มต้นนะฮะ
มา
มาแล้วครับ เป็นแบบบีทนะฮะแข่งใครได้3ก่อนนะ
ใครได้สามก่อนชนะเลย
โอ้
ไม่ไหว
3ก่อนชนะเหรอเฮ้ยลืมปิดไมค์
ปวดนะ
นักพากย์นะกลับมาแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนักพากย์ครับสักครู่เดียว
สปิริตนี่กลับมามันเบื่อไม่ได้
เบื่อไม่ได้มันเป็นหน้าที่ครับ
วิ่งจะหลับไอ้สัตว์แล้วบอกตอนนี้เป็นหน้าที่
แล้วมาครับตานี้ตาปิดเกมครับ
อยู่กับผมอีกแล้วครับเฮียนัทกับคุณชวิน
นักพากย์กิติมศักดิ์นะ
กิติมศักดิ์
ป้าให้มันยิงกันเร็วๆดิ
ตาสุดท้ายครับ เหมือนต้องรีบยิงกันเพราะว่าต้องรีบทำให้ทันเวลาแล้วทางนี้สีเขียวครับเบฟครับเลือกมาเป็นเจ็ตคนแรกครับโคคาโคล่ายังไม่เลือกใครครับ
ไม่ครับเกมไม่ได้เร็วมึงพลาดเลยเราเล่นกันทั้งหมดเท่าไหร่
อาร์มกดเศษมาครับเดอะซีดครับกดโซว่ามาเหมือนเดิมแล้วเกวินซ่าครับเอาแล้วเดอะซีดกลับไปเปลี่ยนเป็นเลสครับแล้วเปลี่ยนคิวจอยอีกอะไรครับเนี่ยโคคาโคล่าเลือกแล้วครับเลือกเป็น
เรียกได้ว่ารัวมาก
สกายมาครับกาวินซ่า
ใจเย็นฮะ
อะไรครับเนี่ยเปลี่ยนเยอะจังเลยครับพากไม่ทันครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ไม่ให้ผมพูดเลยเหรอ
แล้วตาเป็นของคุณทางฝั่งฟิรดูตัวอะไรครับเนี่ย
แล้วดูทางด้านของสีเหลือง
เหลืองอะเหลือง
เรื่องของ 31590 โนได้ไหมของโซว่า
เหลือ10วิครับ
หมิงก็อตโหมดเดี๋ยวได้มาของสกายแล้วนิวจะอาจจะยังลังเลอยู่นะครับออริชลิฟและไวเปอร์และเดอะเจแปนิสบอยครับเลน่า
เอาแล้วมาแล้วแชมเบอร์ตัวแรกของเกมครับในวันนี้ฮะ
นี่ครับพอเล่นสามตาจัดเศษมาเลยฮะ
จัดแชมเบอร์มาด้วยครับ
แชมเบอร์นะ
เน้นฮิวเน้นฮิว
แชมเบอร์นะ
แชมเบอร์ครับตัวนี้สุดยอดฮะแล้วตอนนี้แสงแยงตาโอ้ไม่ไหวเลยฮะไม่ไหว
แชมเบอร์เหรอโอ้โอ้โอ้
เปิดไมค์ได้ยังครับ
เปิดไมค์แล้วไม่รู้ครับต้องออกไปเช็คให้ดูครับ
เปิดแล้วครับอาจารย์เปิดอยู่ครับเสียงผมกับคุณนี่ชัดแจ๋วอะ
อาจารย์เปิดอยู่อะ
ชัดแจ๋วชัดเจนครับตอนนี้
นี่ที่เล่นแค่3ตาด้วยความดุดันใครได้เปรียบมาดูนี่ตาแรกเลยใครชนะได้เปรียบเลย
map นี้มาตาแรกของเกมเลย map นี้ตั้งแต่วันนี้เพิ่งมี map นี้โผล่มาครับ
บีนะ Excel
ถือว่าเป็น map ที่อ้าวแล้วไปบีท Excel เฉยเลยครับ
มาครับ
ทำไม map มันโหลดนานผิดปกติอะ
เอาแล้วครับนักพากย์ตาจะปิดแล้วโอ้ย
จะแย่หรือเปล่าจะหลุดหรือเปล่า
คือตอนนี้คนแข่งเหนื่อยไม่เหนื่อยไม่รู้ครับคนพากย์เหนื่อยมากครับตอนนี้
ลูกกระเดือกออกจากลำคอเลยครับแล้วมาแล้วครับกวิน
จะกาวหรือเปล่า
กวินซ่าครับเลือกแชมเบอร์มาครับแล้วแชมเบอร์ตัวใหม่สุดยอดครับ
เดี๋ยวพี่
โอ้โหประธานสีผมรีบมากอะโอ้ไม่ไหวอะ
แล้วปล่อยบอทคิวจอยรอแล้วทำไมคุณอาร์มไม่ยอมเริ่ม
มีคนดูเท่าไหร่อะเนี่ย
คนดู
ครับโคคาโคล่าหลุดหรือเปล่าครับ
400,000 คนมากฮะโอ้โหคนดู400,000 คนนะไลฟ์นี้
ต้องบอกนะว่าตานี้หลุดไม่มีขอเวลานอกแต่อย่างใดครับ
เพราะว่าจบแล้วจบเลย
ต้องจบแล้วจบเลยครับ
ไม่ทันแล้วครับ ปิดราศีไม่ทันแล้วครับ
ตอนนี้หลุดไม่มีขอเวลานอกอะไรนะเนาะ พี่ขอไวๆพี่ขอเกมไว
พี่
แล้วเซตครับ
ก็ขอมาม่าครับเอาไวๆเลย
ไม่ใช่ครับคนละไวๆครับ
อ๋อไม่ได้ขอมาม่า
ทำไมหมุนอ่ะ
อ๋อสงสัยเขาเป็นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
มา
อันนี้48 คนนะโอ้ไปไหนกันมา 007X อะเขาเป็นเจมส์บอนด์ละ
เหลือคนดูแค่48คนครับในรอบชิงถือว่าเป็นไฮไลท์แต่เหลือแค่48คน เหลือแค่นี้ฮะ
โอ้ ROV 200หรือ48ฮะไปไหนกันหมดนะแล้วมาดูจังหวะนี้ครับ
2,000นะฮะ RV 2,000
จริงเหรอ
เออ
นี่ผมพาให้คน 2,000 ดูเนี่ย
เอา มีคนดู 2,000 เลยเหรอครับจริงเหรอ
นี่ผมพากสองเอาแล้ว
เดี๋ยวภาคนี้ก่อนภาคนี้ก่อน
เอาแล้วแชมเบอร์ยิงไป2คนครับแล้วโอลิเชลิมาเก็บเควินซ่ากลับไปครับ
ใจนี้เอ้า เอาแล้วครับสูสีดูดีจูจีฟูฝีครับ
เอาแล้วหนุ่มญี่ปุ่นเราไปเก็บน้องอาร์มได้ครับแล้วเหลือเบบคนเดียว
แล้วเบฟเห็นเบฟเบฟ
เบบโอ้ดีโอ้
เหลือ 2คน
เบฟ
โห
ครับแล้วเก็บไปได้ครับโอลิเชอริฟนะแล้ว
เฮ้ยเบบแดนหนี
เอาเลยครับ
แดนหนีสวยงามครับตะกี้
โอ้โหเสียงก็สะท้อนมากเลย แล้วจากนี้แพนงั้นสไปแพนนะโดยนิว โอ้โหรีเลย์ดีเลย
ดีเลย์มากครับ
1 นาทีอ่ะ
อะไรอย่างนี้ถ้าแบบจบเกมแล้วมันทำไงปิดออกเลย โอ้โหแล้วปิดออกหนีเจ้าของนะแล้วมาดูว่า เบฟเบฟเบฟเอาแล้วเบฟ
อุ้ยสวย
เอาเลยครับสีเหลืองสี
แล้วเว็บมาหนึ่งครับประธานสีบอกครับตะกี้
เอาแล้วครับแล้ว defuse เบฟใจนิ่งครับเบฟใจนิ่ง เอาเอาเอา
กี่เกม3เกม3 เกมจบครับตอน
เขาทีมเดียวกัน
อ๋อ
นี้
เขาทีมเดียวกัน
เขาทีมเดียวกันโอ้ตาผมถั่วง่วงนอนแล้วไม่ไหว
ตอนแรกก็คิดว่าคนละทีมเหมือนกัน
ต้องคอยสไลด์มาแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้สถานการณ์เริ่มแย่สำหรับทางด้านของสีเหลืองนะสีเขียวชนะก่อนสร้างความได้เปรียบ
ค่อนข้างจะแย่ครับ
แล้วมี สีเขียวสู้ๆขอบคุณครับสวีทโปเตโต้
ครับ
เซฮายสวัสดีครับทิป
เอาแล้วคนกลับมาดู51คนครับเพิ่มมา4 คนจากตะกี้นี้
โอ้ โหมีคนมีเจเจอภินันนะ5555ตลกนะ
เจเจขำอะไรครับตอนนี้ในคอมเมนต์ครับคุณเจเจครับ
โอ้โหเจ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 ตลิน แล้วมาลุ้นจังหวะนี้ครับว่าเกมที่2ใครจะเป็นผู้ชนะชนะแล้วชนะเลยนะถ้าสมมติสีเขียวชนะเนี่ย
ครับชนะแล้วชนะเลยแล้วถ้าเสร็จนี่ก็กลับบ้านกันได้เลยครับจริงๆฮะ
เย้
ไม่กลับหรอกแน่นอน
โอ้ไม่กลับจริงไม่กลับกรอกแน่นอนครับ
ไม่ครับไม่ต้องกินข้าวแล้ว
แล้วเดินมาที่ฮอล5คนครับตรงนี้แล้วฆ่าไปได้1คนแล้วดูดเลือดครับตรงนี้ฮะ
กลายเป็นโอลิเชอรี่เก็บได้ครับ
แล้วเปิดแล้วบลายไป1คนโดนบลายไปแล้ววิ่งหนีออกไปแต่ไม่โดนอะไรโอ้โหแล้วเจอ ปืนอาเลสครับจ่อหน้าอย่างนี้ยังไงก็ตายครับ
เอาละครับอย่างนี้น่าจะ 1-1 หรือเปล่าลุ้นกัน
ฮะ
ฮะ
ไม่ไง 1-1 อะไรครับ 3-2
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่า 1-1 ตีเสมอได้ไหม
อ๋อ
เลยสักนิดสักหน่อย
3-1เลยนอก1-1เลยเหรอ
ไม่ครับการเลอเข้ามาในไมค์นี่มันเป็นสิ่งที่ไม่น่ารับชมเท่าไหร่ครับจริงๆฮะ
ในเขาเมื่อเช้าก็จัดไปดอกหนึ่ง
ไม่ไหวแก๊สเยอะฮะแล้วมาเลยครับจากนี้โคคาโคล่า
แล้วปล่อยนกมาหลอกไม่โดนอะไรเลยแล้วเจอแล้วแล้วโดนยิง
แล้วจะโดนนะ
เกิดการตามล่ากันขึ้นแน่นอนครับเห็นแล้วอย่างนี้
เอาละครับไม่จบง่ายๆก็ต้องมาวัดกันที่เกมสุดท้ายหรือเปล่า
เอามาหนึ่งหวย
แล้วโคคาโคล่าเก็บมาได้แล้วโคคาโคล่าจะยังไงแล้วโคคาโคล่า
ถือว่าเชิงดีมากครับโคคาโคล่า
ลูกคอพี่ไม่ไหวละ เอ้า เอ้า เอ้า
เอ้า
หมิงกันหมดครับเก็บไม่ได้
ถือว่าเป็นโชคดีของหมิงก้อนหมดไป
เอาละครับแล้วต้องมาวัดกันในตาสุดท้ายในตานี้ครับ
ครับแต่ว่าครับ ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรครับรีบๆจบหน่อยฮะ
อ๋อใครที่3ผมคิดว่า Best of Three ไม่ใช่ผมอะ
เรารีบไงเรารีบไงเราอะ
โอ้ไม่ได้อะผมไม่รู้เรื่องดิ ไม่เอา
ไม่เอาฮะไม่เอาแล้วครับ
ไม่ทันแล้วโอ้ที่ไม่พูดเรื่องเหมือนมา
เอาฉันผิดอะไร
คือต้องขอโทษน้องๆด้วยน้องอาจจะโกรธได้ที่ทำไมไม่แข่งให้เต็มเวลาคือ
ไม่ทันนะ
น้องโกรธก็มันเป็นปัญหาของน้องครับไม่ใช่ของพี่แล้วครับ
แล้วมาดูตอนหน้าของ ภาคสนุกมากครับโอ้ยน้องคนนี้พี่ขอปักเม้นนะน้องน่ารักมากเลยเดี๋ยวพี่
น่ารักมาก
เดี๋ยวพี่ซื้อขนมให้สัก2-3ชิ้นนะ
วัดครับ51ครับ
ส่งที่อยู่มาตรงใต้ช่อง description
เอาแล้วหมิงก้อนโหมดไปเอาโคคาโคล่าแล้วสุดท้ายครับ T15 ไปเอาเดอะซิตครับเหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นกวินซ่าแล้วเก็บไป1หัวครับตรงนี้ยังไงจะได้2หัวหรือเปล่าแต่ว่าโอ้โห
โอ้ประธานสีดีใจอย่างเดียวแล้วโอ้ดีใจที่ได้พัก
ประธานสีดีใจมากครับจังหวะนี้
โอ้แย่ฮะแล้วอย่างนี้ไอ้สีอะไรนะ
สีเหลือง
สีเหลืองเขียวฮะ
เหลืองเฉยๆฮะเหลืองเขียวยังไง
เหลืองแข่งกับเขียวครับ
แล้วแต่ไอ้แดงก็เป็นนักสู้ฮะ
แต่ไอ้ดูเป็นนักซิ่งครับอะไร ร้องก็มั่วครับขอโทษครับขออภัยฮะ
เอาอย่างนี้สีเหลืองครับตอนนี้นำสร้างความได้เปรียบของเกม ผมอยากเห็นการ 2-2 ผมอยากเห็น
อะไรคือการ 2-2 ครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่ผมไม่อยากเห็นการ 2-2 ผมอยากเห็นการ 3-1 ฮะ
จริงครับผมอย่างนี้
เขียวก็เหลือง
เขียวเหลือง
เอาแล้วครับเบฟมองครับเบฟมองสองโดนละ
เบฟของเรานี่เองครับแล้วโดนยิงดีคอนไปครับ
สวยน้อง
น้องสวยน้องสวยครับน้องสวยแล้วเหมือนทางด้านของสีเหลืองจะเก็บชัยชนะเป็นเหรียญทองได้ไหมฮะ
ถ้าสีเหลืองชนะในตานี้สีเหลืองจะหล่อมากสำหรับพี่ครับตอนนี้
น้องโรเทตลองคิดอะไรอยู่
พี่น้องคือฮีโร่ของพี่ในตอนนี้
คือถ้าน้องชนะเนี่ยพี่เป็นสีเหลืองเลย
โอ้
พี่ขอแปรพักพี่ขออยู่สีเหลืองครับน้อง
แล้วคนดูเพิ่มมา3คนนะ54
เอาเบฟ
แล้ว
เบฟ
โดนครับ
เบฟยิงพลาดครับ
เอาละครับมารอลุ้นจากกวินซ่า
เฮ้ยตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
กวินซ่า โอ้ย
ไอ้เหี้ยคนสุดท้าย
เอาฮะเอาฮะเอาให้ได้ครับยังไงแล้วโอ้โ
เอาละครับเอาแล้ว
โอ้โห
ห
เชิงหนา
skill play นี่ไม่ธรรมดาแล้วแพนเรียบร้อยครับสไปแพน
มาแล้วปืนกระบอกใหญ่
ปืนกับพี่แกบอกนี้
เอาละครับ
ขอแค่น้องโฮไว้จนมันระเบิดพี่
เอาละครับ
โอ้ถ้าน้องยิงเมื่อกี้นี่พี่แบนเลยนะฮะ
ขอร้อง
แฮกครับ
เอาละครับกวินซ่า
ถ้าน้องยิงเมื่อกี้พี่แบนนะฮะ
ตอนนี้จากนอกสิ่งเหลือคือความหวังของประเทศกวินซ่าคุณต้องยังไงฮะ
คือคุณต้องโดนยิงตาย
ต้องตาย
เอาละครับกวินซ่าก
เฮ้ย
กาวิซ่า
วินซ่าเอา
กาวิซ่าครับ
โอ้
โอ้โห
ฮีโร่ครับ
เรียกว่า Only Sheriff นี่ฮีโร่เลยฮะ
โอ้ฮีโร่ครับกวินซ่า
วันนี้ครับขอจบการแข่งขันไปเพียงเท่านี้สำหรับ Valorant กีฬาสีครับแล้วจะเข้าสู่พิธีปิดเป็นอันต่อไปนะครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับทุกคน
ขอบคุณครับสำหรับผมครับ
ถ้าเราพากอะไรไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับขอโทษกลับขออภัยกันนิดนึง
แล้วขอโทษในความลำเอียงของพวกเราด้วยครับในตอนนี้ครับออดี้ครับแล้วปังปังพิริยะวิชัยดิตและชวินเทพมงคลขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ